สวัสดี FC แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยากลับมาตามแนวทางของพ่อเหวนะคะ มาบำค่ำมืดมืดมาตั้งแต่หัววันเพิ่นกับบ่อยู่เพิ่นเพิ่งเลิกงานนะคะหน้านี่ก็เป็นหน้าที่มืดเร็วค่ำเร็วนะคะพ่อเหวกะเว้าน้อยๆคือเก้าเว้าหลายบ่ได้เลขมันมาสองคู่นะคะ จะเป็นคู่ใดนะคะให้บนคู่หนึ่งล่างคู่หนึ่งนะคะ จะเป็นตัวใดไปฟังไปชมน้ำกันเลยค่ะ ได้เข้าหลายอยู่มันบ่พ่อ
อ่า
แม่จิตไปไส
ไปนะเอางัว
ไปรับงัว
อ่า
บ่แม่นเพิ่นเฮ็ดหม้องปลูกผักว่าติ
เออไอ้ปลูกผักแดแล้ว
เพิ่นบอกหนูอยู่ว่าจักหน่อยแม่ปลูกผักมาสัมภาษณ์อยู่ป่าผักเด้อ
อันเดี๋ยวนี้กระหลำลาวกำลังงาม
อ๋อปลูกกะหล่ำ
ปลูกกระหลำน้ำ
ขยันให้เนาะ
เออ
จะคนแนวใดดอกมันนึกว่าบ่แข็งแรงผ่าตัดมาก็ยัง
เออ
บ่เคยเห็นเพิ่นอยู่ซื่อๆเที่ย
เอาจังว่าลูกชายเอ็ดซอย
อืม
ลูกชายเป็นผู้คนแต่งให้
อืมดีแล้วดีแล้ว
อืม
หนูเห็นเพิ่นแตะมือตากเขาอยู่นี่นะ
อ่า
ตากอยู่เดินนี่แต่พุ่นน่ะท่านได้เห็นอีกอยู่ บ่แม่นเอาเขาขึ้นบ้านได้หลายมื้อแล้วบ่พ่อ
ได้3 มื้อแล้ว ตั้งแต่วันอาทิตย์พุ่นไหม
อืม อ๋อแต่วันอาทิตย์
อืม
วันอาทิตย์ก็ว่าจะมากับ
เออ
มาบ่ฮอด FC ให้มาตามเลขพ่อเหวให้แน่ว่าซั่น
เออ
ก็คันมาแต่เช้าก็บ่ได้หนูไปส่งหลานอยู่โรงเรียน
แม่นมาเช้ากับท่านนี่ไปทำงาน
หนูก็ต้องมา6:30นั่นแหล้วจังสิเห็นพ่อบัดนี้ยากหลานไปโรงเรียนน่ะ
เออ แม่น เออ
ก็ต้องมายามแลงก็ต้องมาค่ำๆกว่าพ่อจะเลิกงานเนาะ
เออ แม่น
สรุปว่าเลขงวดนี้มาไปพ่อ
มาแล้ว
บ่ค่ะ เพิ่นให้มาแต่มื้อใด
มาตั้งแต่วันพุธพุ่นแล้ว
วันพุธที่ผ่านมา
เออ ว่า
เพิ่นให้จักคู่งวดนี้
เลข ให้เสาคู่
อ๋อเลขสองคู่
เออ99
99
เออ
กับตัวใด
กับ91
99กับ91
เออสองคู่
เลขมาเก้าบ่ค่ะ
ครับ
99กับ91ฟังเด้อพี่น้องเพิ่นเน้นบนหรือเน้นล่าง
อัน99นี่เขาให้เน้นบนซั่นเขาว่า
99เน้นบน
อ่า
91ได้พ่อ
เน้นล่างเขาว่าซั่น
สรุปว่าให้บนคู่หนึงล่างคู่หนึง
เออแม่น
ให้ล่าง91
เออ
99ให้บน
ครับ
เลขสามตัวบ่มี
บ่มีครับ
พ่อเอามาได้ ตั้งแต่วันพุธก็อาทิตย์หนึงแล้วเต้นี่
ครับอาทิตย์หนึงแล้ว
เอามาได้อาทิตย์หนึงแล้วฝันดีบ่
โอ้ยก็ฝันไปบ่ง่ายฝันก็ไปซ่านนั่นแหละ ฝันว่าเขาแต่งตัวฟ้อนพุ่นดิ
ฟ้อนอยู่ไส
ฟ้อนจักอยู่เฮียนทางพุ่นแหละเออ
เขาเจ้าเป็นงานบ่
แต่งเออบ่แต่งตัวดีว่าฟ้อน มีผู้ชายก็มีหญิงฟ้อนผู้เฒ่าเหรอวะ
จ้า
เออ
เพิ่นพากันฟ้อน
เออฟ้อนโอ้แต่งตัวดีอยู่
ไผแต่งพ่อบ่แต่ง
สวยดีอยู่ บ่ผู้อื่น
ผู้อื่นเพิ่นพากันแต่งตัวฟ้อน
ห้า เออห้าคอยเป็นผู้ยืนหัวหน้าหมู่
อ้าว
เออ
สิพากันแห่ไปไส
แห่เป็นงานจักอยู่ไสละบ่ง่ายไปเท่านั้นแหละ
อื
เออมีแต่ละพันคือ
ม อืม ฝันซ้ำนั่น
แม่น
ฝันว่าเขาเจ้าฟ้อน
เออ
ผู้หญิงกับผู้ชาย
มีหญิงกับผู้ชาย
แต่พ่อตีจังได
โอ้ยก็สิอยู่ไปโรงงานแล้วก็ได้เลขมากก็สิเขาตัวนี้ตัว
อ๋อ <laughs> ระหว่าง91กับ99นี่มักตัวใด
มักเก่าๆแล้วนี่คือ
มันจังบ่ได้กลับบ่
เออ
บ่ตีลังกาเป็น66ตัว
เอาว่าจักแล้วมันก็ <laughs> บ่กล้าตีดอก
แต่ว่า99นี่ถ้าหนูจำบ่ผิดปีนี้99ออกล่าง2เที่ยแล้ว
เออ
2ครั้งแล้วออกตารางเนาะบ่ทันได้ออกบน
แม่น เราบุญ
แต่ว่างวดนี้เพิ่นเลยให้99บนให้91ล่าง
แม่น
ให้2คู่เลข3ตัวบ่มี
บ่มี
ให้หน่อยครับ
เออ
พ่อเวได้ลอตเตอรี่ไป
ไว้ซื้อก็บ่ทันได้ซื้อบ่ทันมีเงินเอาไงเงินออก
อ๋อเงินบ่ทันออก
<laughs> เออมื้ออื่นพอละ
มื้ออื่นเงินออก
แม่น
หนูมื้อนั้นหนูไปขอนแก่นพาลูกไปสอบหนูผ่านไปหน้าโรงวน ลอตเตอรี่ขายบักหลายนึงแม่นบ่
แม่น
เดี๋ยว
ขาย
นี้ขายหลายแม่นบ่
ขายเออขายหลายคือเขา
แต่สมัยหนู
มื้ออื่นแหละเขาเจ้าสิเริ่มมาหลาย
สมัยโอ้สิมามือเลขมือเงินออก
เออ พวกทางแท้ก็มาทยอยมากับคนค้าหลายเพราะมื้ออื่นคนสิหลายว่าไง มาขายหลายสามเจ้าสี่เจ้าพุ่นแหล้ว ตั้งอยู่หน้าโรงวัน
เคยซื้ออยู่หน้าโรงวนไปหารางวัลที่หนึ่ง
<laughs>
<laughs> เขาเจ้าเอาก้อนหนูเลขหาโตของหนูเลี้ยงกันเบิด
เด้อ
ไอ้อยู่ในแผงนั่นล่ะแต่หลายปีแล้วตั้งแต่ปี58พุ่น519งวดนั้นน่ะมันก็ออกหนูไปหา519
เออเออ เออ
เพิ่นบอกว่าคนเอาไปแล้วเหลือแต่513เอาบ่หนูก็เลยเอา513บ่ได้อยากได้513เลขออกมาเลขรางวัลที่หนึ่งออก519เนาะ
เออ เออ เออ
หาโตเลี้ยงกันหมดไหมพ่อ
เออ
เลขออกมาโอ้หนูจนสิให้หนูไปถามคนขายว่าลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งอยู่แผงนี้ผู้ใดได้หนูถามแล้วว่าคนอยู่ทางไอ้เลยเชียงยืนน่ะ
โอ้
เราใกล้เคียงมันเป็น518กับคนอยู่ในเชียงยืนได้แล้วว่า519น่ะไทบ้านถัดไปนี่ก่อนสิฮอดเชียงยืนแล้วว่าโอ้หนูจนสิให้เอา
นี่ เออ บ้านน้ำกุงบ่วะ
ปี58เด้
เออบ้านน้ำกุงตัว
จ้า
ออกจากบ้านบากไปเลี้ยว
เพิ่นแบ่งให้นำบ่ถือรางวัลที่หนึ่งหนูถามบ่แบ่งให้จักบาทเพิ่นเงียบเลยเพิ่นย้านคนไปขอกินแหม
อืม เออ
ว่าคันแม่นเฮานะพ่อเนาะถูกเนาะโอ้ยไผสิกินก็กินเด้เนาะ
แม่น เออ
เขาเอิ้นหยังทำทานเนาะ
ทำทาน
บอกไม่คือไม่สรุปว่างวดนี้พ่อเวได้มา1
เออ
1ได้มา9 9 9บน91 ล่างนะคะเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลส่วนโตพ่อมัก99
เออ แม่น
91บ่มัก
เออ
เลขมี2คู่
เอา เออมีสองคู่
แสดงว่างวดนี้เพิ่นให้ติดเก้าแม่นบ่พ่อ
ครับสิเก้า
เก้ามาแม่นบ่
เก้ามา
เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลให้มาตามก็ตามให้แล้วเด้อพี่น้องพ่อเหวลาวก็เว้าน้อยหน่อยบ่เว้าหลายนะคะ เป็นคนเว้าน้อยแต่ใดสัมภาษณ์ยามใดนี่นนทิยานี่ล่ะเป็นคนเว้าหลาย
เออ
เพิ่นจะบ่เว้าหลาย แม่จิตฝันบ่
บ่ ลาวบ่ฝัน
มื้อนั้นหนูมาสัมภาษณ์เพิ่นให้ตัวใดเนาะ เพิ่นให้ ถ้าจำบ่ผิดเพิ่นให้ 805
เอ้ย ก็สิแม่นตัว
เพิ่นให้หนู 805 แม่จิต
เออ
แล้วก็บ่ได้มาหาเพิ่นอีก
เออ
เพิ่นว่า
โทรศัพท์ลาวก็ตาย
นั่นล่ะ ก็สิโทรมาสัมภาษณ์บ่ได้น่ะ โทรแล้วบ่ติด
เออ
ก็สิได้มาตัวเอง
แต่ว่าถืกเลขมื้อนี้ก่อน
เอฟซีว่าไปตามพ่อเหวให้แน่ ถ้าบ่อยากมาก็โทรสัมภาษณ์ สัมภาษณ์จั่งใด โทรศัพท์เพิ่นฮ้าง อันเพิ่นว่าขอโทร อันขอเบอร์โทรแม่จิตแน่ หนูว่าขอบ่ได้ โทรศัพท์เพิ่นมันฮ้าง มันตกน้ำแล้วมันก็ฮ้างไปเลย ติดต่อกันบ่ได้ ต้องมาสัมภาษณ์ด้วยตัวเอง สรุปว่าแนวทางของพ่อเหวเนี่ย 99 บน 91 ล่างนะคะ เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล เดี๋ยวนนทิยาจะสรุปใส่กระดาษให้เด้อค่ะ ขอบคุณพ่อหลายๆนะคะ ที่ให้แนวทางนะคะ วันนี้ก็ขอให้เอฟซีโชคดีกับแนวทางของพ่อนะคะ
โชคดี โชคดี
มื้อนี้ก็ไปเฮ็ดงานอยู่บ่
ไป
ไฟหลอดหน้าบ้านนี่เสียแม่นบ่พ่อ
เออ มันขาดแต่ว่าเราซื้อใส่อยู่ เพิ่นเอาเงินค่าจ้างเกี่ยวข้าว
เออ
เออ
บ้านนี้เกี่ยวข้าวไร่เท่าใด
ไร่ 700 หรือ 800 หรือ 800
ข้าวล่มบ่
ข้าวล่ม
ข้าวล่มนี่ 700-800 เนาะ
เออ
ข้าวบ่ล่มนี่ 600 กว่า
แม่น โอ้ย อันเสียดายเขาว่าอันมันล่มมันก็เจ้าเกี่ยวจะไป โอ้ เป็นลาดอยู่ อยู่ทางเหนือ โอ้
ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ที่เอาแนวทางมาแบ่งปันให้เอฟซีโชคดีแนวทางของพ่อเหวนะคะ เดี๋ยวจะสรุปใส่กระดาษให้นะคะ นนทิยาจะสรุปคลิปพ่อเหวงวดวันที่ 1 ธันวา 2566 นะคะ พ่อเหวให้ 99 กับ 91 นะคะ เพิ่นบอกว่า 99 เป็นบน 91 เป็นล่างนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี่เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ จดไว้แคปหน้าจอไว้กันพลาดกันลืมนะคะ เฮากลับมาลุ้นนำกันว่าจะใช่หรือจะใกล้เคียงนะคะ นนทิยาก็ตามให้แล้วนะคะ แนวทางของพ่อเหวนะคะ นนทิยาก็ขอจบคลิปพ่อเหวไว้เพียงเท่านี้นะคะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ โชคดี สวัสดีค่ะ